เรียกได้ว่าสวยแซ่บเกินต้านจริงๆค่ะสำหรับซุปตาสาวสวยอย่างเก้าสุภัสสราที่ล่าสุดนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพปล่อยความเซ็กซี่ร้อนแรงอวดหุ่นสุดปังผ่านทางอินสตาแกรมของตนอีกครั้งด้วยชุดบิกินี่สีสดใสอย่างสีส้มอีกทั้งยังมีความซีทรูซะด้วยค่ะงานนี้หลังจากที่หลายคนได้เห็นภาพก็ต้องพากันเข้ามาคอมเมนต์และกดไลค์ให้กันอย่างรัวๆเลยค่ะเรียกได้ว่าทำเอาทะเลต้องลุกเป็นไฟไปอีกครั้งเลยล่ะค่ะงานนี้ก็ไม่รู้ว่าแฟนหนุ่มสุดหล่ออย่างคุณเชานั้นจะมีถือไม้เรียวไหมนะคะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามกันนะคะ